ครับ วันนี้เกิดมาจนคนอีสานนะครับเนาะ เกิดมาจนคนอีสาน กรมแรงงานไทยในไต้หวันนะครับเนาะ มื้อนี้ผมสิถ่ายออกการลงแบบนะครับเนาะ เบิ่งครับ ลงแบบแล้ว พากันบ่ทัน นี่ก็พักกินข้าวเนาะครับเนาะ นะครับเนาะ เบิ่งครับนี่ ลงแบบเรียบร้อย ทันได้แล้วหรอกครับนี่ ลงอีกหลายอยู่ครับ อีกอ้อมไปเลยนี่ครับเนี่ย นะครับเนาะ ฮอดเที่ยงลงแบบข้างนอกข้างในนะครับเนาะ นี่ก็พักเที่ยงนะครับ นี่แหละ สิอ้อมแบบนี่ ออกมาจั่งซี้ครับ อ้อมแบบข้างนอก ข้างในก็ลงเรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งครับ ข้างในลงเรียบร้อยเนาะครับเนาะ แล้วสิมีการต่ออีกเทื่อหนึ่งครับ นี่ครับ ต่อเข้ามาตัวนี้แหละครับ นี่ นี่แหละครับ ต่อออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไปนี่นะครับ นี่ อ้อมไปเลย มื้ออื่นมื้อฮื้อประมาณวันจันทร์นะครับ จึงสิแล้ว ไปลง นี่สำคัญแล้วนะครับ นี่ เบิ่งครับ สิลงอ้อมไปทางพู้น แล้วก็อ้อมไปหมดแล้วครับ นี่ เบิ่งครับ มันก็พักเที่ยงแล้วครับ ตอนนี้นะครับเนาะ แรงงานไทยเฮ็ดลูกปูนครับนี่ เฮ็ดลูกปูนออกมา มันสิ เดี๋ยวเขาใส่ไฮดรอลิกลมดันขึ้น ดันขึ้นเรื่อยๆ นะครับเนาะ นี่เนาะ ตัวนี้ดันขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันจะเป็นทางแบบว่าเทลูกปูนนะครับนี่ วันนี้ก็พักเที่ยง บ่ายโมงมันก็จะได้ลงนะครับ เพิ่นก็นอนอยู่ข้างเทิง ต้นเต้น ต้นเต้นอยู่พุ้นครับ คือซั่นล่ะครับ เทแล้วแล้วเพิ่นจะเอาแบบออกซั่นล่ะครับ ปู๊นอยู่ไกลพุ้นนะครับเนาะ โอ้ นี่แหละครับ เทแล้วแล้วเอาออกแบบมาจั่งซี้ล่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ เอาแล้วแล้วมันก็ใส่ตะแกรงกันตกข้างเทิงบัดนี้ มันสิลอยเอาออกครับ บัดนี้ แบบนี้ล่ะครับ นะครับ มางานอยู่นี่มันก็งานสบายครับ สบาย เป็นงานสบายนะครับนี่ แต่เวลาลงเหล็กหยังก็ โอ้ แฮงโดนครับ โอ้ย เพิ่นพากันนอนกอดอ่อนโตดเอ็นเต้นอยู่ข้างเทิง โอ้ นอนอิ่มแล้วบ่ <laughs> อ้าว ถึงเวลาไปโบ้งไป นี่แหละครับสิใส่อ้อมจังซี่แหละครับแบบนะครับเนาะ มึงครับ ไปทางพุ่นก็ทาเรือมันก็ทาพวกเขาสิพาพุ่นละแบบพวกเก่าห่างมันออกมาเบิดครับ ทางพุ่นแล้วนะครับเนาะ มึงครับ ใส่ในมันแบบข้างในมันกับการฝนพ่อสลุงสลัวเนี่ยน้ำไหลจอกจอกจอกฝนตกแห้งก็ หนาวครับเปียกหนาวครับทางเทิง นะครับ มึงครับ มีแบบกบตัวนี้ข้างนอกกับตัวนั้นก็ไล่มาเรื่อยนะครับเนาะตัวนั้นไล่เข้ามาไล่เข้ามาไปเรื่อย นะครับ อ้าวสวัสดีครับวันนี้ผมจะ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อเกิดมาจนคนอีสานแรงงานไทยไต้หวันครับสวัสดีครับ